โอ้ ไว้ชั่ว
เฮียกลัวเข็ม
กูไอ้ นิดเดียวก็พอแล้วแท่งเลย นิดเดียวพอแล้วโอ้รู้กันทั้งเชียงราย อันนี้ตูดปลอมบอกบอกด้วยตูดปลอม
ปลอม
ไม่ใช่ตูดจริง
ตูดปลอมแต่เหม็นเหม็นจริง
ไม่ต้องฉีดแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวหน่อยนึง
มึงก็ทำให้กูเลอะจนดองเอ้ย
วัดประหลอดวัดไข้นิดนึงว่าวันนี้เฮียมีไข้เปล่า
โอ้ เอ้ยแล้วโจ๊กมึงจะใส่น้ำปลาทำพ่อมึงเหรอเนี่ย
ร้านนี้มันทำอ่อนเค็ม นะวัดประหลอดนิดนึง สักแป๊บ
เฮ้ย
อ่ะ
ผิดแล้ว
อ้าวใช่ใช่ใช่ผิดแล้วลืมลืมลืมโทษทีโทษทีโทษที ดูมีไข้หรือเปล่า
มีไข้ไหม
ไม่มีไข้
มีอะไร
มีขี้
เออเอ็งนี่มันชอบตลกจริงๆนะไอ้ฟู่นะ เออ อะไรอีกเนี่ยฮะ
ไปเลยสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่ไหม
ไม่ลองดูว่าถังเปล่า
อ๋อ
เออหัวใจเฮีย
โอ้เนี่ยเล่นกันจนจะเป็นผัวเมียอยู่แล้ว
เล่นกันจนเมียไม่มาคอนเสิร์ตแล้วไง
เมียถึงเลยดิ
เออเอางี้เฮีย เช็คคืนสมองแป๊บเดียวเฮีย
ได้ได้ได้
เสร็จเลยเฮียเสร็จเลยเฮีย
จะได้พักผ่อนนะ
ครับ
ระวังไฟดูดนะลูกนะเออเหล็กมันมีไฟลูก
สมองดีเฮีย เออ เออ นะ
โอ้ย เออ โอ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้
ตายเลยไอ้สา เอาเฮียไปไหนเนี่ยกูอยู่นี่ ไอ้เฮียใครยิงเฮียเฮียลง เฮียลงใครยิงเฮียเนี่ย ใครยิงเฮีย
ไม่มีใครทำเฮีย ถ้ากูคอหักตายไปทำไงเท่ง แล้วกูถามมึงนิดเดียวกูถามนิดเดียว ไอ้เท่งกูถามมึงนิดเดียวเนี่ย
ผมนึกไม่ถึงว่าจะขนาดนี้เนี่ย
โอ๊ยมึงต้องนึกไอ้เท่ง ไอ้เจี๊ยทำไงมึงต้องนึกแล้ว
เนี่ยต่อไปเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วต่อไปกูไม่ได้อย่างนี้แล้วเนี่ยละ
มึงโอ้ยกูไม่เชื่อ มึงเชื่อกูกูใจหายมาก ขนาดกูเก็บคอเลยเนี่ย กูเก็บคอกูงอเข่าเนี่ย โอ้ไม่เอาแท่งอย่างนี้ไม่เอา
โอ้
มึงอย่าเพิ่งดูรถดูกูก่อน ดูกูก่อนถามก็ดูกูก่อน โอ้ยเท่งเอ้ย มึงสักแต่เจ้าหา เท่งดูกูก่อนเถอะ โอ้ยเปียกเปียกหมด
อ่าหัวหน้า
แม่งเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ตอนนี้ย้อยลงตูดกูหมดแล้ว
เนี่ย เนี่ย ใครไปล็อกล้อมึงใช่ไหม
เออ ใช่ กูคนล็อกล้อแต่ทีนี้กูอยากรู้ว่าใครคนถีบ ไม่เกี่ยวกับล็อกล้อเท่ง
ทุกทีกูก็ถีบเคยหงายท้องนะถ้าถีบปั๊บ ถ้าไม่ล็อกนะถีบปั๊บมันก็ไปตาม
ใช่ตามกูอาจจะไปนู้นก็ได้
มึงก็ไหลไปไงมึงล็อกล้อทำไม
ไหลไหลไปไหนเท่งกูกลัวไหลไปนู่น
ต่อไปสัญญาห้ามล็อกล้อ
กูจะล็อกล้อ โอ้โหมึงไม่ห่วงกูไอ้เท่ง
เมื่อกี้
มึงดูหน้ากูล่ะ
เออ
เออนี่แหละไม่มีเลือดแล้ว
เมื่อกี้บารมีพ่อขุนเมงรายมารับไว้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เท่ง
มานั่งนั่งต่อ
โอ้โหมึงดูที่นี่ขนาดถังยังปี้ มึงดูนี่มึงดูไอ้เท่งที่มึงเล่นเนี่ย ถังบี้ขนาดเนี้ย
ก็รู้ว่าจะหงายท้องก็รู้ว่าจะหงายท้องมึงก็ต้องหนักมาข้างหน้าไอ้โง่
โอ้ยกูไม่ทันตั้งตัวหรอกเท่ง
เอามานั่งเร็ว
โอ้ยยังยังให้กูนั่งเร็วด้วย
เพราะส่วนตัวเฮียยืนไม่ได้ เนี่ยพวกเด็กเวทีมันก็บ่นมึงกับกูเนี่ย
ว่า
ไอ้เหี้ยสองตัวทำไม่ทีเรื่องหมด
กูดีคอไม่เป็นไรเท่ง
ดีโอ้นี่ดีว่ากูไปไปทันนะเนี่ย
กูไม่เกี่ยว กูงอเอง
ไม่มีใครรอบยิงเฮียนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีมึงนี่แหละ ตายเพราะมึงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเฮียไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะไม่มีแล้ว
เองทำงานให้เฮียมากี่ปีแล้ววะไอ้ผู้
สิบสี่ปีแล้วจน เมียเฮียเนี่ยหนีไปเพราะว่าของสิ่งหนึ่งอะที่เฮียไม่สามารถทำให้เมียได้
สิ่งที่ฉันต้องการน่ะฉันยังไม่เจอมัน และฉันก็จะตามหามัน ก่อนที่ฉันจะตาย เออ
เฮีย
แม่ผมยาวเว้ย
ขอโทษโอ้ลืมไปว่าไม่ได้ใส่กางเกงขายาวอะ
เออ
ความรักของเรามันสะบั้นจบลงมาสิบกว่าปีแล้ว
เออ
ตลาดจิมซาจุ๋ยฉันขอครอบครองเอง และก็ตลาดหลงโหม้าเถ่าฉันก็ขอครอบครอง
เอาฟู
ครับ
อีดอกใครอะ
หวังว่า
เฮียไม่รู้จัก
เมียเฮียเอง
ไม่ใช่อ่ะฮะ
นี่คือเมียเฮีย
มันไม่ใช่เมียฉันมันอาจจะแอบแฝงมาก็ได้
มันเป็นอดีตแล้วเฮีย ทุกวันนี้เราสองคนมันจบลงเพราะสิ่งสำคัญของฉันที่ฉันรักฉันถูฉันแหน ที่เฮียเคยใช้กับฉันเฮียยังรักษามันไม่ได้ พ่อ
อ้าว อ้าว โอ้ นี่มันใครวะเนี่ยฮะ
เมียเฮีย
จำว่าไม่ได้อะ
ฉันจำเรื่องไม่ได้หรอกฮะ
ใช่ดิ
อาซอจะทิ้งเฮียไปอาซอควรนึกถึงลูกสาวบ้างนะ
โอ้ไม่สนใจ โอ้คิดว่าเด็กคนนั้นอ้วนตดหลุด
ตดหลุด โอ
มั้นไม่เด็กไม่สมประกอบอ้วนท้องได้เจ็ดเดือนพอเอิญว่าอ้วนท้องเสียเออผลตดมันเลยหลุด
ย นี่ลูกสาวฉันเกิดจากแรงตดเหรอ ฉันอยากจะรู้ว่าซิงไปไหนแค่นั้นแหละไอ้เรื่องอื่นฉันอย่าเพิ่งพูดถึงมัน
ทางที่ดีว่าบอกเลยนะตลาดของผมมาแต่ว่าขอครอบครองเองว่าจะเป็นเจ้าแม่
ไม่ได้ และสิ่งที่ฉันตามหามันต้องได้ก่อนที่ฉันจะตายลงไป
สิ่งสำคัญที่หรือใช้กับวัวหรือยังรักษามันไม่ได้ขอ
บอดน้ำกูเนี่ย
อีชอบเหรอ
เฮ้ยตากู คอมันเป็นอะไรวะ เหมือนคอนๆเนี่ย
หรือแต่ว่ามันจบกันแล้ว
ใช่ แกกับฉันมันจบกันแล้วเหลืออยู่เรื่องเดียวก่อนฉันจะตายแล้วก็ฉันต้องได้ของสำคัญของเมียฉัน แล้วนี่ลูกฉันไปไหนเนี่ย
กูจะไปรู้เหรอลูกไม่ใช่ลูกวัว
เอาฟู่
วัวตกลูกแล้วไม่ใช่ลูกวัว
โทรรายงานสิ่งนี้
ครับ
ว่าฉันต้องการพบตัวมัน
ได้ครับเฮีย จอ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  ไอ้น้องขายหมาในเหรอ
หนูมาหาป๊าป๊ากับมาม่าค่ะ
อย่าบอกว่าเธอคืออาซิงล่ะ
ไม่จริงแล้วค่ะ นี่ค่ะ พาแฟนกลับมาด้วยค่ะ
อ้าว โอ้โห นี่ถ้าเป็นไปได้แล้วก็